ก็คือง่ายๆในรุ่นนี้ ตามหาเลข6ครับ
ถูกต้องครับ
ตามหาเลข6ครับ
เมื่อกี้ก็7ต้นแล้วนะ
ใช่ครับ
4กันแล้วนะ
ในรุ่น
ถามกันนะ
ในตาได้ในตามหาเลข6ครับ
โอ้ยรุ่นนี้เลข6แล้วหน้ายาวเลข5เลยเหรอวะ
เลขยาวก็
ยังอยู่ในเวทนี้อยู่
อยู่ในเวทนี่แหละ 6.9 ที่ดีที่สุด
ตามหากันนะ
ตามหาอยู่ เอาละครับเดี๋ยวดูคนนี้ครับนกวิจิตรหนุ่ยเฝอสุพรรณครับคนขับก็เป็นอนุวัฒน์มณีหรือหนุ่ยนั่นเอง
ขับเองหนุ่ยขับเองฮะ เดี๋ยวมา
ไม่น่าไม่น่ายังไม่เห็นเลยไง
อยาก
ยังไม่เห็นนะครับคันต่อไปก็เป็น ธนพลภูเจริญผลครับน้องอาร์ตรถข่าวผู้บอกยอมเดี๋ยวรถเลยนะครับคันต่อไปนะครับที่จะวิ่ง
ตามรอได้นะฮะ
ที่จะวิ่งต่อไปหนุ่ยเฝอนะครับ
ครับ ดีฮะ พร้อมครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูให้กับหนุ่ยเฝอสุพรรณนี่ครับ
ขอเสียงหน่อย เยี่ย กี่เกียร์เมื่อกี้ เบอร์กี่เกียร์ ผมได้ยินสอง
สาม
สามเหรอ
ทีแรกก่อนหนึ่งใช่ไหมเข้าทีแรกก่อนที่เราถึงหนึ่งพอล้อตั้งลำได้เกียร์ที่สองแล้วก็พอเริ่มตั้งลำได้เกียร์ที่สามมาท่วมเลย
เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเรามาเบอร์สี่เกียร์ห้าเกียร์นะ
หมดเลย
ตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าพ่ออย่างนี้ระดับเราเลย
ระยะเข้ามาดีครับ
ดีฮะ เป็นรถตรงแบบแบทแมน
ถูกต้องครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถามทีมงานแล้ว วิ่งอยู่ในวิสัยเวลาใกล้เคียงจะเสียตังค์ไปเพื่ออะไร
ถูกต้อง ก็เดี๋ยวมันห่างกันเยอะนะ
ถูกต้องครับผมคุย
ที่สองตามเรียบร้อยแล้วรถนะรถมานะ ดูของระยอง ขับโดยเอกนะฮะ
ก็ครับอยู่ธนพลเจริญผลครับแต่
อันนั้นจะมีฮูดขึ้นมาอีกหน่อย
เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนครับให้บังตาอีกนิดอนุวัฒน์มณีนินครับ นกพิจิตรหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ ด้านข้างระวังปลายท่อด้วยนะครับเพราะว่าปลายท่ออยู่ในระยะเบ้าตาพอดีครับ
แต่พี่วันมีแว่นไม่ต้องก้มครับพี่วัน
ไม่ต้องตามแน่นอนครับแว่นครับ
แต่โลโก้ใหญ่นี้ค่อนข้างจะถึกทน ฮูดเนี่ยฮูดที่ใช้เนี่ยต้องมี100 up อยู่แล้ว
แน่นอนครับ
นะครับ
แน่นอนครับต้องมี100 up
ไอ้เจ้าใหม่นะครับใส่แว่นอยู่
ไหวคุณมีนะคุณบอกเอาละครับมาดูครับนกพิจิตรหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ เอาละครับ
เร็วที่สุดณตอนนี้ครับณปีนี้ด้วย
จะเทียบง่ายๆเป็นเพลงที่เร็วที่สุดณเวลานี้ครับ
ยอดครับ 6.980 ครับ
เอาละครับ
ความเร็วที่เกิดขึ้นกับเวลาที่ดีที่สุดณตอนนี้เกิดขึ้นในงาน ISUZU Race Spirit สนามที่
5สนามสุดท้ายของปีนี้ ออกในสนามที่9สนามที่9ก็คือครั้งที่9ที่จัด
ถูกต้องครับ
ครั้งที่9
9 ปีครับปีที่9ครับสวยงามครับ
เชื่อผมหรือยังครับข้อมูลว่ารถวิ่งได้ body ก็ไม่จำเป็นต้องทำครับก็ถือว่ายังวิ่งได้อยู่
โอ้โห
เพราะฉะนั้นครับบอกเลยครับเก็บตังค์ไว้ประมาณ700,000ครับ
คุณหมอครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ69ไปแล้วครับ
6980ครับจากทีมงานนกพิจิตรหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับธนพลชูเจริญผลครับโต๊ะนั่งโต๊ะฟาร์มลูกสองระยอง เสียพุทธจันทบุรีเสียเหลาหมักบริโลกชาบูเท่าแก่น้อยครับ
ผมเคยกินนะหมูหมักบริโลกอร่อยนะ
ตอนนี้นะครับคันนี้เมื่อตอนซ้อมนี่รู้สึก
ยังไงฮะ
ยกล้อตั้งฉากเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าแก้ไขแล้วหรือยัง นะครับ
คือแรงม้าแรงท้องเขาเยอะอยู่แล้วล่ะแต่ทำยังไงล่ะที่ให้มันไม่ยกไม่แบบ เค้นออกมาให้เต็มที่
เอาง่ายอยู่ในการเหวี่ยง balance น้ำหนักแค่นั้นเอง เอาทุกคนสังเกตดูครับใช่ไหมสังเกตอะไรไอ ออกหม้ออยู่ข้างหน้า เชื่อหมอเลยหมอเรียนมาหมอรู้
ตรงนี้ยังเป็นทรงเดิมอยู่เมื่อสักครู่นี้เฮียติ้งเห็นเป็นคันแล้วนะ แม้เป็นทรงเดิม
ใช่
เวลาอลังการมากได้ดีนะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับหมายเลข604ครับธนพลชูเจริญผลครับโต๊ะธนพลรถผ่าอูออกระยองเสียพุกจันทบุรีเสียเหลามือปราบบรรลือโลกชาบูเท่าแก่น้อยครับ
ครับ
เอามาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับคันนี้ครับ ตามหาเลข6เช่นกันนะครับ
106ครับ เป็นกำลังใจให้นะ
เดี๋ยวมาดูนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นบอดี้เก่าคันสุดท้ายนะครับ ไม่น่าเวลาดีนะครับโอ้โห ถ้า60ฟุต 1.0 เท่ากัน ก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ70 หรือ 71 แล้วถ้าไม่ยกล้อไม่เสียการได้ลุ้นล้อละสอง
โอ้ยเดี๋ยว 73 5นะ
ล้อละสอง
รอสองเมื่อกี้เสียการนะฮะ
ออกแล้วครับ
เอาโบกมือกันใจหน่อย
ออกแล้วครับข้อมูลที่ได้ยินมานี่
นะครับ
เอาละครับ FC ครับ FC โอต้องเข้านะครับ จบจากนี้ก็ FC ชุดใหญ่เลยครับของด็อกแอนแจ็คครับ
เขาเบรกยางข้างหลังไว้
ไม่ใช่นะเป็นโป่งล้อ
รุ่นใหม่บอดี้ใหม่
เอาว่าเป็นอย่างเงี้ยบูลลี่
ล้อหน้าไม่อยู่แล้วเหรอ
มีอยู่ข้างใน
มีอยู่ผมอยู่
นี่แล้วผมก็ไปปรึกษาอาจารย์
แล้วคันหน้ามันจะเตี้ยกว่านี้ไหมอ่ะ ถ้าบอดี้ใหม่กว่านี้
ต้องถามคนขับนะครับผมว่าล้อนะดูทำล้อโป่งครับ คุณถ่ายแล้ว วันเข้ารถเดี๋ยวเอา
เนี่ยเราก็บิ้วจนว่าเป็นอะไรโอ้โห
อะไรเปิดประตูมา
ดูพวกนั้น ลอกเลยว่าเป็นอะไรเราก็คงบิ้วแล้วโอ้โห
ไฟแล้วไฟ
หายเรา
ทีมงานแล้วของนี่
ไม่ออก
ผมนะเป็นผมเป็นทีมงานนะเปิดปุ๊บผมจะไปมีเครื่องเป่าลมผมจะไปรอประตู
กลัวเลยไม่ได้รอพวกนั้นไปแย่เข้ายุ่งเลย
พอรถมันแบบมาปุ๊บเนี่ย โอ้ที่เราโตเรือมาโอ้มาที่กว่า
ดูหนังมากเลย โอ้เมื่อกี้มาแล้วเด็กวิ่ง
โอ้ เป่าลมเอาคนขับมันควันมันมุดเข้ารถเยอะ มองไม่เห็น
เห็น
เอาละครับมาดูนี้ครับขาประกรณ์เข็มกัดโอ๊ตอู่ช่างฝันเตอร์ต่อไม้ครับ
โอ้โหดูความเตี้ยของรถ
ถ้าคร่าวๆคันนี้น่าจะแตะพื้นไม่เกิน4 รันครับตามที่ประกอบเสร็จนะ
แล้วมีเวลาหรือยัง
ซ้อมไว้วันนั้นออกตัวลื่นๆแทะ ชายข้างประตูแทะไปหน่อย ไม่เห็นเวลาล้อคันเร่งอยู่ในเวท7หน่อยๆวันนั้น
โอ้โหนี่ก็ไปแล้วครับเมื่อกี้ตัวหลับปิวนะ
ใช่
เอาละครับ
ดึงไวๆยางเย็นหมดแล้ว เอาละครับเดี๋ยวดูครับคันนี้ครับขาประกรณ์เข็มกัดครับโอ๊ตอู่ช่างฝันเตอร์ ต่อไม้ครับ
นี่จริงรถนี่ล้อจะเหลือมาละ
เอาละครับ
ตอนนี้ใหม่ล้อฉีกบอก
ถูกต้องครับ
เอา
โอ้ได้ครับน่าจะ
มีอะไรครับ
ดับครับ
เอาขอเป็นมือเลยครับ
น่าจะดับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้มีวันนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ผมไม่คิดข้ามไปในเรื่องเสียตังค์เยอะนะฮะนั่นคือเทอร์โบ
ยังอาจจะยังไม่เป็นไรครับ
จะดับ
เดี๋ยวดู
โอ้ครับคันนี้ครับสุรชัยเพ็งทองครับ
เอาขอเป็นมือเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับทุกท่านครับ
มนตรีดีเซลครับ
จอมแจ๊เอหมูสดนะฮะ
แต่อาการของ burn น้อยไปนิด เหมือน burn แล้วก็รถไหลเลยต้องบูทนะครับ
เตี้ยเหมือนกันนะเตี้ยเหมือนกันครับ
เราบอกแล้วครับ
แต่คนที่ไม่เห็นล้อนะ โอ้ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
บอกว่าของโอ๊ตเนี่ยล่าสุดครับ ตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลยครับออกจากเตาเป็นถ้าจะพูดง่ายๆเลยบล็อกสุดท้าย ที่ออกมาในงานนี้
ไม่ถ้าเกิดว่าเตี้ยไปกว่านี้แล้วคนนั่งจะหัวโผล่มาข้างนอกนะ
โอ้โหเดี๋ยวก็อาจจะทำโดม
ก็อยากบอกนักกิจด้วยว่าอย่าให้เตี้ยไปกว่านี้เลยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคนหัวจะโผล่มาบนหลังคาแทน
โอ้โหมีเวลามีระยะอยู่นะ
นี่เรียบแบบสุดแล้วนะครับกลายเป็นว่ามีหญ้าไปแล้วนะ
มาครับเดี๋ยวเราดูครับคันนี้ครับ
ไม่ต้องหลบนะ
ไม่ต้องหลบอะไร เรามีแว่นนี้เต็มเต็มดิ
เรามีแว่น
ฟาดที่มาป๊าบพอนี่ลงนี่แล้วไง
ผมหลบอย่างนี้แล้วก็ผ่านไปอย่างนี้
จะว่าดูไม่ดูหนังเยอะ ดูครับคันนี้ครับสุรชัยเพ็งผ่องครับจ๊อบแอนแจ็คมนตรีดีเซลครับ
หนูเอเดินตามครับซุปเปอร์พิง
ครับ
แล้วไป
เย้
7.5 มาผมเลยครับ โอ้โหทำไมแต่งตลอดเลยวะ
เอ
ไม่ลงเลยนะ
กูบอกมึงแล้วว่าให้มึงใจอย่าถึงให้มากไปกว่านี้
โอ้โหแต่งตลอด
หายแต่งตลอดทั้งเส้น ออกไปยกล้ออีกหล่อมันหล่อมาก
หล่อ
ยิงรถผมอยากจะแปลง
ผมจะทำหน้า2029เลย
แต่ถ้าเกิดผมมีตังค์ผมจะซื้อกระดองคอกเลย ผมเป็น V45 คอกปี23เลยนะคอกไม่กระดองเลย
เอาปี2029เลย
ยกกระดองได้ไหม ชอบเลย
เยี่ยม
เอาละครับเดี๋ยวดูครับคันนี้ครับ ด็อกเตอร์แจ็คมีเทลเช่นกันครับ FTG ครับเสียตาครับ
ที่ เห็นไฟท้ายปี2024นะฮะ3ขยักเห็นไหมฮะ
ต้องครับ
แล้วถ้าปี 2025 นี่จะขึ้นไปเป็น4ขยักนะ
ใช่ต้องเป็นครับต้องเป็นเพราะว่า
2027เนี่ยฮะ
8ขยักครับ
ไม่ใช่ครับดูว่าไม่ใช่
อะไรครับ
ขึ้นราคาแล้วโอ้
กระบอกเองตรงไหน
โอ้ย3ขยักไหนอ่ะ
ยาวครับขยับรถได้เลยครับยัดได้เลยครับขยับเลยครับ4คันครับขยับรถได้เลยครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเนื่องครับประมาณกำลังมันครับหรือ จะให้ผู้ชมได้ชมอย่างต่อเนื่องเลย
ถูกต้อง
ครับขยับได้เลยครับได้ยาวครับเอารถไปที่ห้องจบได้เลยครับเพราะว่าเบรกเหลือทางท้ายนะแรก นะครับไปกันต่อเนื่องเลยครับ
เป็นกำลังใจนะครับให้ จอแจ๊คชลบุรีนะครับ FTG ขอให้พวงมาลัยปิดท้ายนะ
เอาละครับมาดูครับถ้าได้เลข6นี่ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเสียซาเลยนะ
วันเกิดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
วันเกิด เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็เอาใจช่วยเอาละขอดูเลข6คันนี้นะ
เอาละครับส่ง กำลังใจเลยครับ
เต็มที่นะครับจอนะ
นะครับอยากเห็นเลข6ไปหนึ่งคันนะครับ ทีมงานโอเคครับ 7.1 ถือว่าโอเคครับ
รุ่นสอง
แก้
นิดเดียว
ถ้ามีแก้60ให้ได้ต้องมี 70 ถึง6ไป
นิดเดียวนิดเดียว
เอาละครับ304 กิโลเมตรครับความเร็วครับ
ความเร็วมาแรงนะ